และลำดับถัดไปคือดาวฤกษ์ยักษ์แดง Red super Giant Antares หรือ Alpha Scorpi มันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดเป็นลำดับที่ 15 บนท้องฟ้าในเวลากลางคืน อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ 550 ปีแสง ในพิกัดบริเวณกลุ่มดาวแมงป่อง Scorpius หรือกลุ่มดาวราศีพิจิก ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มดาวจักรราศีโซดิแอกบนท้องฟ้าซีกใต้ และมันยังเป็นดาวที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวตรงจุดพิกัดที่เรียกว่า หัวใจของแมงป่อง ซึ่งมีสีแดงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนอุณหภูมิพื้นผิวจะอยู่ที่ประมาณ 3,326 องศาเซลเซียส และมันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่โตถึง 946 ล้านกิโลเมตร มีมวลมากกว่ามวลของดวงอาทิตย์ประมาณ 12 เท่า ถ้าหากนำเอาเจ้าดาวแอนทาเรสมาแทนที่ดวงอาทิตย์ของเราที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ขนาดของมันจะกลืนกินอาณาบริวารแผ่ขยายไกลออกไปถึงระยะวงโคจร ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสเลยทีเดียว